ทำไมเราต้องทำคอนเทนต์บ่อยๆ หลายๆคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราต้องทำคลิปบ่อยๆ ทำคอนเทนต์บ่อยๆ ยกตัวอย่างนะคะ วันนี้ออฟไลน์กับออนไลน์มันไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ออฟไลน์ครูยุ้ยเห็นรอยยิ้มของครูยุ้ยเรายิ้มเราเศร้า
เราเห็น ว่านะคะ
แล้วเราก็ถามลูกค้าไปตรงๆเนาะเพราะว่าลูกค้าเจ็บไข้ไร้ป่วยอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วเราก็ขายสิ่งนั้น แต่ออฟไลน์นะคะ กับออนไลน์มันแตกต่างตรงที่ว่าออนไลน์เราไม่เห็นสีผิวยกตัวอย่างง่ายๆ
ค้า ของ
ถ้าครูยุ้ยจะทำคอนเทนต์นะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคูต้าไทโอน
ครูยุ้ยถามและ
ลูกค้ากลับไป ว่า ลูกค้าคะ ทานสินค้า คูต้าแล้วผิวดูดีขึ้นไหม ซึ่งลูกค้าบอกว่า ผิวไม่เห็นดูดีเลย ผิวไม่ขาวเลย อ้าว เราไปไม่ถูกแล้วนะคะทุกคน เราไปไม่ถูกแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ได้ศึกษาข้อมูลทำคอนเทนต์เตรียมข้อมูล เพราะอะไรเราไม่ได้เห็นลูกค้าจากสีหน้าแววตา เราต้องมีการตั้งคำถามค่ะทุกคน ในการตั้งคำถามนั้นก็คือ ไม่ทราบว่าลูกค้าสีผิวเป็นโทนสีแทนสองสีหรือขาวเหลืองคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าเป็นสีผิวสองสี เราก็สามารถให้คำแนะนำกับลูกค้าทางแชท ทางไลน์หรือข้อมูลแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น ลูกค้าผิวสองสีใช่ไหมคะ ลูกค้าลองสัมผัสดูนะคะว่าหลังจากทานคูต้าไป ทาแป้งละเอียดขึ้นไหม ผิวมันเนียนขึ้นไหม และสามารถปรับวิธีการรับประทานจากวันละ1แคปซูลเป็นวันละ2แคปซูลได้ เพื่อประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น เมื่อเราพึงพอใจ เราก็สามารถปรับเป็นวันละ1แคปซูลได้ นี่คือการที่เราทำคอนเทนต์บ่อยๆ เราไม่รู้หรอกค่ะว่า
คอนเทนต์ไหนจะไปโดนจิตโดนใจของลูกค้า เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนทำคอนเทนต์ออกมาบ่อยๆ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าคนที่ใช่นะคะ ขอบคุณค่ะ